หลังจากแกะมาแล้วนะครับ ครอบครัวซิมสัน ก็เป็นผมว่ามันเป็นการ์ตูนที่มันสะท้อนสังคมของสหรัฐนะ เพราะว่าโอ้ผมว่ามันถ้าเกิดใครที่เคยได้ดูมันเสียดสีนะครับ มันเสียดสีหลายๆอย่างในช่วงเวลานั้นอะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันต้องตัวสีเหลือง แต่ป่วนมากครับ ผมก็เคยดูตอนเด็กๆนะ ปัจจุบันมันมีทำเป็น movie ครับ ไม่แน่ใจว่าทำน่าจะ2 ปีที่แล้วหรือปีที่แล้วนี่แหละ ลองไปดูกันดู ก็ถือว่าเป็นของเล่นความทรงจำในวัยเด็กครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ยการ์ตูนแนวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเหมือน2มิติครับ พอทำเป็นในรูปแบบของ figure เนี่ยโอ้ผมก็โอเคเลยนะ ดูสัดส่วนรายละเอียดครับ ดู นี่ครอบครัวเจ้าพ่อแม่และลูกตัวป่วน แต่ในแพ็คนี่ ไม่มีน้องอีก2คนนะครับ ของครอบครัวซิมสัน ประมาณนี้ครับ ส่วนสูงนี่ก็โอเคเลยนะ เดี๋ยวผมเทียบกับขวดยาดมให้ดู นี่ 6-10 เซนนะครับ ยกเว้นตัวแม่นะ แต่ผมว่าตัวแม่นี่ทำมา สูงพอสมควร ก็เหมาะครับ เหมาะในการสะสม ถือว่าเป็นของเล่นในความทรงจำได้นะ ถ้าเกิดทำพวกเจ้าหุ่นทองผมก็ตามเก็บนะ <laughs> จะมีใครใจปั้มทำพวกเจ้าหุ่นทองขายไหม หาไม่มีอีกแล้วนะครับ ผมว่า แต่ซิมสันนี่ก็มีเรื่อยๆนะ ผมก็ได้จากพี่คนหนึ่งใน Facebook พี่เขา pre-order ผมเห็นแล้วมันโดนใจมันช่วงเวลาด้วยวัยของเรา ผมก็30 กว่านะ เราเคยได้ดูได้สัมผัสการ์ตูนเรื่องนี้ครับ อยากเก็บไว้เป็นความทรงจำ เผื่อวันข้างหน้า 50 ปี 60 ปีเนี่ยจะได้กลับมา โอ้โห figure หวังว่า PVC มันยังจะคงอยู่กับผมนะ <laughs> PVC พลาสติก ผมว่ามันต้องอยู่ เกินผมอยู่แล้ว อายุขัยของพวกพลาสติกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย โอเค ผมแกะให้ดูแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณครับ